สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องการติด ตม. เนาะว่าสเตทเมนต์เนี่ยสำคัญต่อการติดหรือบ่ติด ตม. บ่เนาะ มื้อนี้เราสิมาเว้าให้ฟังจากประสบการณ์จริงนะคะ สเตทเมนต์นี่สำหรับเราเนี่ย ตม. เพิ่นบ่ขอเบิ่งเด้อค่ะ บ่จำเป็นจะต้องเอามา แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเงินสด เงินสดที่เราแลกมากับเงินที่อยู่ในบัญชีของเรา บ่ว่าจะเป็นอยู่ในแอปนะคะ หรือว่าจะเป็นอยู่ในบัตรที่สามารถเที่ยวต่างประเทศได้ ของเรานี่ใช้เป็น SCB Planet ตม. จะขอดูเลย เงินสดเอามาเท่าไหร่ ตม. ขอนับนะคะ แล้วก็แอปในบัญชีมีเท่าใดนะคะ เพิ่นขอกดให้เบิ่งนะคะ แล้วก็บัตรที่ใช้เที่ยวต่างประเทศนี่ เพิ่นขอเบิ่ง แล้วก็ขอเบิ่งเงินในแอปว่าเช็กได้บ่เนาะค่ะ นี่ล่ะสิ่งสำคัญ